มื้อนี้SawEsanBanthungเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู่พี่น้องกินอีกแล้วเนาะจ้าก็สิเป็นป่นปลาเข็ง ใส่แมงดาพอหั่นก็เอาปลาร้าต้มลงไปนี่คือปลาเข็ง ต้มบักพริก นี่ก็เป็นแมงดาตัวผู้เด้อจ้ามันจังสิหิน ต้มน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ามันเข้มข้นก่อน แก้วใส่แมงดาแก้วปลาเข็ง ป่นปลาเข็งใส่แมงดา จ้าไหนรอให้ปลาสุก SawEsaanที่ตำป่นปลาสู่กินเนาะค่ะป่นปลาเข็ง ค่ะแมงดา นี่ก็เป็นปลาเข็ง ต้มให้มันสุกก่อน ปลาเข็งเนาะจ้ะ ปลาเข็งแมงดาพริกปลาร้าต้มใส่กันเรียบร้อยแล้ว จะได้เอาพริกมาตำ ขั้นตอนแรกนะจ้ะ ป่นปลาเข็งใส่แมงดาหินหิน แซ่บๆ ตำพริกก่อนจ้ะ ตำแมงดา แมงดาเอาปีกมันออกก่อน เอาส่วนปีกส่วนหัวมันออก จ้ะขา หินหลายจ้ะแมงดาหินหอม ตำ ตำแมงดาแล้วก็สิได้เอาปลา แผ่เอาปลาใส่นะจ๊ะ ส่วนที่เป็นก้างก็เอาออก หอมกลิ่นแมงดา เอาตรงก้างมันออก ปลาเฮาก็แผ่ก้างออกแล้วเรียบร้อย ตำให้เข้ากับพริก โอ้ กลิ่นแมงดา หอมหลาย หืนหลายจ้ะ ป่นปลาเข็งใส่แมงดา มาเด้อจ้า กับลวกผักแซ่บๆ SawEsanBanthung เฮ็ดสู่กิน น้ำต้มปลาร้าก็สิได้เอาใส่เนาะจ้ะ ใส่ส่วนผสมจักหน้อย ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้ะ ก็สิใส่บักกอก บักกอก เสร็จแล้วเด้อจ้า มาเด้อ มากินข้าวป่นปลาเข็งใส่กับแมงดาหินๆ หอมๆ นี่ก็เป็นป่นปลาเข็งใส่แมงดาหินๆ ใส่บักกอกแล้วจ้ะ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน